สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์สีแดง <laughs> อยู่ที่สวนข่าพ่อสง่าบ้านนาโพธิ์ค่ะ มาเบิ่งเพิ่นขุดข่าอีกแล้วพี่น้องคะ สิบอกว่ามาขุดข่าบ่แม่นน่ะนะ เจ้าของบ่ขุดจักเทื่อนะ <laughs> แม่สาวน้ำยืนมีหน้าที่เว้าอย่างเดียวว่าซั่น ขุดก็บ่ขุดเนาะจ้า นี่
มีแต่เว้าก็เว้าบ่
พ่อสง่า สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า พุ้น แม่สมหมายอยู่อีกฝั่งหนึ่ง พ่อสง่าอยู่ทางนี้ กำลังตัดข่าขุดข่าให้อยู่ ขอบคุณพี่น้องค่ะ พี่น้องสั่งซื้อข่าเกษตรแดงใหญ่มา อู้ย หน่อกำลังงามเลยเนาะพ่อเนาะ ปาด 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 พี่น้อง ปาด เบิ่ง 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 จักเห็นบ่ดอก กล้องตั้งกล้องได้นี่ เอายกไปก่อน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะ พี่น้องคะ นี่ นี่ เดี๋ยวสิไปถ่ายเก็บเอาให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ ดีกว่า แม่คะ เห็นบอกว่ามีพี่น้องมาซื้อติบ่แม่
แม่น
ค่ะ เพิ่นมาแต่ไสคะแม่
พี่น้องเพิ่นมาแต่ขอนแก่นจ้ะ
โอ้ มาจากขอนแก่นเลย
จ้า
จ้า เพิ่นมาซื้อฮอดสวน
แม่น
ค่ะ ซื้อไปหลายบ่คะแม่
ซื้อไปหลายเด้ เพิ่นมาเอาเต็มคันรถพุ้น
ป้าด โอ้ย คือดีใจนำแท้ <laughs> ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะ จักเพิ่นชื่อหยังแม่ ฮู้ชื่อเพิ่นบ่
เฮาบ่ได้ถามเพิ่นชื่อเพิ่นเด้อค่ะ
บ่ได้ถามชื่อ
บ่
จ้ะ
ฮู้แต่ว่าเพิ่นเป็นนายทหาร
โอ้ เพิ่นเป็นนายทหารเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าสงสัยเป็นนายทหารพ่อว่า ค่ะ
ไปนำเครื่องบินพุ้นเลย นักบิน นักบิน
เออ จ้า จ้า เอาผู้ใดที่มาซื้อข่ากับพ่อสง่าฮอดสวน มื้อใดก็คะแม่
มื้อวันใดหำ เพิ่นมาเอาข่านั่น
เพิ่นมาเอาข่าตั้งแต่มื้อใด
วันพฤหัสจ้ะ
เบิ่งวันพฤหัสที่ผ่านมาเนาะ
แม่นจ้ะ
มาซื้อข่าฮอดสวนพ่อสง่า เห็นว่าขับรถมาจากขอนแก่นติบ่แม่
แม่น
จ้า อ้าว ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ไสเป็นไผ ถ้าแม่นได้เบิ่งคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์มาแหน่เด้อ ผมนี่ล่ะครับ จังซี้นะ <laughs> โอ้ มื้อนี้ได้
โอ้ย หลาน เพิ่นออนซอนหลาย ทีแรกเพิ่นก็มาส้ม เพิ่นออนซอนแล้ว
ค่ะแม่
เพิ่นเห็นหน่อ วุ้ย
คือโพดแต่แม่นบ่
ขนาดนั้นบ่แม่แล้ววะ
จ้ะ เป็นคือถ่ายคลิปบ่น้อแม่
เราว่าอัน
ค่ะ
มาเบิ่งอันนี้แฮงงามกว่าถ่ายคลิปพุ่นเด้อเราว่า
แฮงงามกว่าถ่ายคลิป
แม่น
แสดงว่ากล้องสาวน้ำยืนบ่ค่อยดีปานใด
<laughs> เพราะว่า
นี่
เนาะ
จ้ะนี่กำลังงามเลยเนาะแม่เนาะ
นี่มันเป็นตุ่มๆตุ่มๆจังซี่ล่ะมื้อขุดให้เรานั่นก็ได้
จ้ะ จ้ะโอ้ยมื้อนี้ได้หลานชายมาขุดซอยได้นี่พี่น้อง อันคนกับเสียมซ้ำกัน
เอ้า
หนักบ่ลูก
แม่เฮ็ดมื้อนั้นปวดอัน หนักเสียม
หนักบ่ลูก เสียมกับคนแม่นี่หลานชายมาซอยขุดพากันมาขุดข่า
เออ
มื้อนี้มายามแลง
ขุดเขามาส่งพุ่นเลยล่ะมาแต่ส่งพุ่นเข้ามา
ลาบหลายแม่
หือ
มาแดดฮ้อนมื้อนั้นกับน้องนาง
แม่น
ก็เลยเปลี่ยนใหม่ซะว่าซั่นไปเอาแลงๆแบบนี้ดีกว่า
มื้อนั้นโอ้ย
น้องนางกลับเมื่อว่าโอ้ยหนูสิเหย้าเอื้อยว่าซั่น
อัน แต่แม่บ่ได้ขุดแม่บ่ได้ตากแดดแม่ยังออกร้อน
จ้า
ออกร้อนน้ำหน้าน้ำตา
เอ้ยหนูละเจ็บคิงเบิดเพิ่นว่า จ้า ก็เลยมื้อนี้เปลี่ยนใหม่พี่น้องค่ะมื้อนี้แลงวันอาทิตย์ จะมาขุดก็เลยมาขุดว่ามื้ออื่นสิเอาให้พี่น้องอะนะคะนัดพี่น้องไว้กะ
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพี่จะเป็นตาออนซอนเด้อค่ะ
โอ้ยเบิ่งแน่นอ นอกำลังขึ้นเนาะแม่เนาะ
พูน
ป๊าดเด้อพ่อเอ้ย
ขนาดบ่ได้หดน้ำ ดูได้นี่
หดจั่งใดแม่ดนปานใดจังมาหดเทื่อหนึ่งเดียวนี้
โอ้ย3 มื้อ 4 มื้อลางเทื่อก็เป็นอาทิตย์พู้น
เป็นอาทิตย์จังมาหดเทื่อหนึ่ง
จังมาหยอด
จ้า โอ้ยงามหลาย
มื้อวานนี่ก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้ควาย2รถมาแต่พู้น
ค่ะแม่
บ้านขี้เหล็ก
โอ้ยสุดยอดแฮง พี่น้องเอ้ยผู้ใดมาเอานำนี่จะแม่นขอบคุณหลายเด้อสิมาซื้อเองสิสั่งกับสาวน้ำยืน จังใดก็แล้วแต่พี่น้องขอบคุณเบิดค่ะ
หรือผู้ใดหรือสิมาชมรวยตัวเองก็มาเนาะ
มาชมก็ได้ถ้าพี่น้องมาได้สะดวกมาบ่ได้ว่าจักนิดเนาะแม่เนาะ
แม่น
ค่ะมาเอาบ่ต้องผ่านคนกลางคือสาวน้ำยืน
มาเอารถมาใส่เอาโลด
จ้ะ แม่นสาวน้ำยืนก็ส่ง
เห็นบ่พ่ออันนายอันทหารเรามาแต่ขอนแก่น
ค่ะ เพิ่นเอาไปปลูกไสก่อแม่เพิ่นเอาไปปลูกจั่งใดก่อ
เพิ่นเอาไปปลูกคู่สา
อ๋อเพิ่นขุดสาแม่นบ่
แม่น
จ้ะ เพิ่น
เพิ่นจกคลองหน้าเพิ่นแต่ว่าก็สิแม่นคลองไก่
อ๋อ ค่ะ
นั่นล่ะ
เพิ่นจะเอาไปปลูกคู่สาว่าซั่น
แม่น ผมเพิ่นมาให้ลูกน้องขุดไปแล้ว300หลุม
ค่ะห่วยเพิ่นสิว่าเอาอีกอยู่ติค่ะซั่นแม่
เพิ่นว่าผมเอาไปปลูกเบิ่งก่อนคันบ่เต็มผมสิย้อนมาอีกเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นมาซื้อไปประมาณ300หลุมพี่น้องเพราะว่าเพิ่นขุดหลุมไว้แล้ว เพิ่นกะสิปลูกเฮ็ดหยังล่ะแม่เพิ่นคือสิปลูกหลายแท้ ปลูกไว้ชมบ่
ปลูกใบส้มนั่นล่ะหามีพี่มีน้องอยากได้ต่อไปคือของแม่นี่ล่ะเพิ่นว่า
จ้ะ บ่ได้หวังว่าสิขายแบบ เป็นธุรกิจเป็นหยัง
แม่น
คือเฮ็ดไปชมเพิ่นออนซอนอ๋อจ้ะจ้ะ
ออนซอน ออนซอนในคลิปเราว่า
จ้ะ โอ้แบบนี้ก็มีเด้พี่น้อง ผู้ปลูกบ่ได้หวังเพื่อขายก็มี
ออนซอน ผมมันเห็นดินของแม่ก็คือจั่ง ดินรถแก่มาถมก็เป็นแบบเดียวกันกับดินคู่สาผมแล้ววะ
ค่ะค่ะ
แม่ก็ยังเฮ็ดไร่ผมสิเฮ็ดบ่ได้บ่ผมก็เลยติดตามแล้ววะ
จ้ะ แม่คะไอ้ มีผู้หนึ่งเพิ่นถามน่ะ ดินเหนียวปลูกได้บ่เพิ่นว่า แม่ตอบให้หนูเนี่ยหนูบอกเพิ่นไปแล้วล่ะว่าได้บ่
โอ้ยก็ได้นะเนาะของแม่ก็ดินเหนียวนั่นนี่
ค่ะ จ้ะ
เหนียวปานใดบ่เหนียวของแม่ก็ได้ เนาะดินหลาก
ค่ะ
แกมหินแห่
ดินเหนียวดินหิน
ดินเหนียวดินหิน
เพราะว่าเป็นดินถมแม่นบ่คะแม่
แม่นดินอัน ซื้อน้ำเพิ่นเอามาถม
ค่ะ
รถลำเพิ่นแก่มาให้
ค่ะ แต่ว่าพอเราเพียรดีดูแลดีเนาะ
แม่น
เราใส่ใจใส่ฝุ่น
พ่อใหญ่สง่าเราดูแลที่ใจ
แล้วดูแลจิตใจและใส่ฝุ่นเนาะแม่เนาะ
เราใส่ใจ เราใส่ใจดี
จากดินเหนียวกลายเป็นดินว่ามันเกือบร่วนเลยเนาะแม่
แม่น
เพราะว่าเราใส่ปุ๋ย
ที่แรกมันก็ดีเนาะบ้านเฮาก็มาใส่ขี้งัวแหน่ขี้ควายแหน่
ค่ะ ค่ะ
บ้านมันก็ได้เป็น จั่งใดล่ะ มันเลยเป็นดินงามจนตัวมันจะงามเนาะ
ค่ะนี่ล่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเอาเลยเนี่ยโอ้ย พี่น้องคะโทรมาแล้วหลานรับหลานหน่อยจักปีก็ฮือ หลานชาย
ทิวตันบ่อยู่ป.2
อยู่ป.2พี่น้องโทรมาถามว่าสวนพ่อสง่าบ่สวนพ่อใหญ่สง่าบ่หลานสิตอบทันทีว่าบ่ฮู้จักพ่อใหญ่สง่าพี่น้องค่ะโทรมาบอกว่าปู่อยู่บ่เด้อ <laughs> มาตานี่โทรมาบอกว่าลูกปู่อยู่บ่จังซี่
คันโทรยามมาวันเสาร์วันอาทิตย์นั่นต้องถามว่าปู่อยู่บ่ว่าซั่น
ต้องถามว่าปู่อยู่บ่ เพราะว่าเพิ่นเอิ้นแต่ปู่เด้
แม่น หลวงทิวบ่ฮู้นี่แหล้วว่าปู่ชื่อว่าแนวนี้แล้วว่า <laughs> มันยามมื้อแลงมาเพิ่นเว้าให้ฟังเจ้าของเพิ่นก็หัวคือกัน
น้องทิวบ่ฮู้ ว่าปู่ชื่อ จ้ะปู่ชื่อปู่สง่าเด้อลูกน้องทิวเอ้ย
หลวงทิวบ่ฮู้นี่แหล้วเห็นบ่
ทิวบ่ฮู้แล้วว่าปู่ชื่อสง่าเนาะ
แม่น
เอิ้นแต่ปู่แต่ปู่แม่นบ่
แม่น
จ้ะนี่
เอามาตั้งพี่ลูก
พี่น้องโทรมาพี่น้องต้องบอกว่าปู่อยู่บ่เด้อปู่สง่าอยู่บ่ โอ้เนาะ พี่น้องคะมื้อนั้นขุดออกไปกับน้องนางนี่พอเราปลูกใหม่แล้ว
นี่นี่ นี่พ่อใหญ่งาปลูกใหม่นี่
จ้ะ บ่เป็นตลอดเนาะ เป็นแห่งเป็นแบบ ว่าบ่เป็นแต่สิติดแม่ บ่แม่นเราเก็บ
ติด
ค่ะ
นี่เด้
บ่แม่นเราเก็บเหลือเลือกหนูบ่นี่มาปลูกนี่
ซุ่มมันติด แม่น
หนูว่าอยู่
ม่วนแม่เก็บกอง ตัวเจ้าบ่เอานั่นติ
จ้ะ พี่น้องคะนี่คือข่าปลูกใหม่ เบิ่งนี่หลุมพอเราจะเฮ็ดกว้างๆแน่ลักษณะกว้างๆพรวนดินในหลุมใส่ขี้ฝุ่นอ้อยจักหน้อยนึง แม่นบ่พ่อ
แม่น
จ้ะแล้วก็เอาข่าลงปลูกรดน้ำแค่นั้น เบิ่งอาการข่าพี่น้องรอแลเหลือเกินคือจังสิบ่ติดนี่
มันแดดแห้งเนาะ
แต่โดยประสบการณ์แม่ติดแม่นบ่แบบนี้
ติด นี่เด้นี่เด้ตัวมันติดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ติดพี่น้องคะนี่เบิ่งเด้อขนาดปลูกใหม่จะเป็นจังซี่เด้ดินกับดินแห้งๆดินหินดินเหนียวนี่
อย่าเห็นมันเปียกเจ้าของนั่นเห็นบ่มันย่อยใส่
ติดแน่นอนว่าซั่น นี่เบิ่งอาการพอเราปลูกมีแต่ติดเบิด
โอ้ยของพ่อใหญ่สง่าปลูกแล้วคือ ได้ซ้ำนอ
จ้ะ
บ่มีตาย
บ่มีตาย
บ่ว่าแต่สิแล้ง
อันตายนี่สิเกิดจากหยังฮือแม่
เกิดที่บ่ดูแลที่ใจ
บ่หดน้ำบ่ฮือ
<laughs> บ่หดน้ำเอา
พอสง่าว่าสงสัยมันแห้งเท่านั้นแล้วว่าซั่นเนาะ คือบ่หดน้ำเท่านั้นแม่นบ่แม่
แม่น
เนี่ยพี่น้องคะนี่ที่เขาติดแล้วเขาจะเริ่มเป็นจังซี่เนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่ติดแล้วเริ่มเป็นจังซี่พี่น้องคะ
นี่ดิ
จ้ะ
ซุ่มหนึ่ง
ติดแล้วเริ่มเป็นจังซี่
ปลูกใหม่
บัดตานี้พ่อได้หลายเดือนมานี่ เป็น10กว่าเดือนขึ้นไปลักษณะกอคาสิกลายเป็นแบบนี้บัดนี้
นี่คือมันติดแล้วนี่นี่เอาให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่นี่นี่
นี่ติดแล้วแม่นบ่คะแม่นี่มีหน่อไม้แท่งขึ้นมานี่แม่
นี่
นี่เริ่มต้นเนาะ
นี่คือติด
เริ่มต้น3ต้น
นี่คือสามต้นนี่ปลูกนี่นี่
ค่ะตอนปลูกเปื่อยลงแล้ว
ตอนปลูกนี่
นั่นนอนซุ่มนั่น
คือตายแล้วนี่
ค่ะ
นี่ซุ่มนี่จะเป็น
หน่อไม้เบิด
หน่อไม้เบิด
ค่ะ เบิ่งเอาโลดพี่น้องตัดออกก็ได้บ่คะแม่
แม่น
นี่3ต้นนี่คือปลูกที่แรก
กระปาดองนะ มัน
ค่ะ
นี่
นานก็ตัดออกนี่หน่อไม้แล้วแม่นบ่แม่นี่
นี่คือโอเค นี่แม่นนี่มีแต่หมอใหม่
จ้าน่ะ ติดแล้ว
คันเป็นแนวนี่เฮาก็แต่งออกแบบนี้นะ
จ้า แค่นี้ล่ะพี่น้องจ้านี่
นี่เด็กกอหนึ่งนี่ นี่
นี่ก็ปลูกติดแล้วนี่
นี่ก็ปลูกดิดนี่
หน่อไม้แท่งขึ้นมาแล้ว
นี่
นั่น ขุดออกปลูกทันที
นี่
ขายต่อไปเรื่อยๆ <laughs> สั่นตัวเนาะแม่เนาะ
ตัวมันจังสิทันเงินทันคำ
ขุดออกปลูกทันที ขายไปเรื่อยๆนี่ขุด
ปลูกทันทีเลย
มา
นี่กำลั
ขุดงามหลาย
งแตกหน่อเนาะ
โอ้ยไปต่อได้นี่
ก็
พ่อใหญ่ต้องหุดมือก่อนมือซื่นนี่ติ
ซ้ำนี่นี่ อีกโดนบอลนี่ขั้นปล่อยไว้นี่มันสิตัดได้นี่พอ ตัดขาย
บ่หล่นแล้ว บ่หล่นแล้ว
ถ้าแม่นตัดขาย
คันหดน้ำมันบ่หล่น
ประมาณ
2 สัปดาห์
ประมาณ
เออประมาณ
2 อาทิตย์ก็ได้อยู่ดอก
2 อาทิตย์แตกยอดใหม่2
สองสัปดาห์
ใบก็ตัดขายได้แล้วเนาะ
แม่น
หน่อละ 2 บาท2
เอ้ย
บาทเลย
นี่ดิ
นั่นเด็กกำลังขึ้นนั่น
อีกอาทิตย์หนึ่งก็พอ
พี่น้องคะไอที่ผู้โทรมาสิซื้อ2 บาทนั่นเป็นนอคาเด้อค่ะเพิ่นบ่แม่นต้นพันธุ์นะคะแต่ว่านอคานี่พ่อบ่ได้ส่งเด้อพี่น้องบ่ได้ส่งขายแต่ขายอยู่สวนก็สับบ่ทัน
อันนี้เด้อมีด
บ่มีเวลาสับเนาะแม่เนาะโอ้ยเบิ่งแน่ล่ะแม่
แต่อันซ่อนเด้อพี่น้อง
ปาดเนาะ ปาดหนอแม
พร้อมปลูกพ่ร้อมปลูก
พร้อมปลูกพร้อมปลูกนะ นี่พี่น้องค่ะ1หลุมปลูกก็ประมาณ 2-3 ต้นแล้วแต่ ลักษณะเพิ่นแซะออกมานี่ล่ะค่ะโอ้ย งามคัก งามแม่ง
คุณดีน้ำพ่อใหญ่ก็แห้งงาม
ทิว
อุ้ย
ทิวฮู้จักซื้อปูแล้วบ่ลูก
บอกพ่อแม่ละ <laughs> บอกพ่อแม่ละนี่แต่ยิ้ม
รู้จักแล้ว
บ่จักแล้วเถอะว่ะ
ดูเดี๋ยว
ฮู้จักแล้วพอดีว่าตอนนี้
เอิ้นตะปูตะปูเนาะ
ฮ้อนซ้ำนี่ก็ฮ้อนแล้วเด้ โอ้ยโหนอมัน
โพดแห้งนี่ค่ะ
ตุ่มครับ
จ้ะ อุ้ยพี่น้องเอ้ยหลานลอยเบิดล่ะ
เห็นบอกว่าแม่นั่นแม่กำลังกินข้าวติ พ่อใหญ่เฮาแต่เขาเมื่อ
ค่ะ
อันมื้อเช้านี้ พ่อใหญ่เพิ่นไปให้เพิ่นอันกินข้าวสวยห่อข้าวไปเพิ่นกินอยู่ให้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นจังมากินอันข้าวสวยแลงปานว่า
ค่ะ
แน่นอนตัวนี้เนาะ
ระวังเสียม
โอ้ย
ตรูดอีก
ว่างเลยลูก
เสียบเสียบเสียบ
ว่าง
เสียบสีเท่เอากล้วยทางไหม เออกล้วยทางนั้นด้วยเออ
เสียมสิริ
บาดปัด
นี่แหละ
พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเด้นี่ขุดกานี่ ปลูกนั่นบ่ค่อยยากปานใดดอกขุดนี่ยากกว่า
ยากเพราะว่าดินอันนี้เด้บ่แม่นดิน
ขุดนี่ยากกว่าเด้อผู้ใดสิปลูกค่ะอย่าเพิ่งถามหาตลาด <laughs> ถามว่าสิขุดไหวบ่นี่ก่อนนี่ๆๆพอสง่าแล้วสู้คือหยังได้ แล้วคนเฮ็ดงานเป็นเฮ็ดอีหลีนี่
พูด คันแม่นเฮาได้มือหนึ่งสองมือหดมือหนึ่งสองมือหด
ก็บ่เป็นจั่งซี้แม่นบ่
แม่น
ก็ขุดง่าย
มันก็ขุดง่ายมันก็สิหน่อกงโลงเก้งเลงขึ้นแหล้ว
จ้า
บอกว่าแม่นมีฝุ่นมาโอยแหน่จักหน่อย
หดไว้หดไว้พอได้ขาย
จะเฮ็ดมันสิถูกแม่นั่นโอ๊ย
ค่ะ จ้ะบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
เฮ็ดทุกคำ
จะเสร็จแล้ว นะคะผู้ใดอยากมาเอาฮอดสวนก็มาได้ สาวน้ำยืนก็ให้เบอร์โทรไว้ในคลิปผู้ใดจะสั่งผ่านสาวน้ำยืนบ่สะดวกมาเฮาก็ธรรมดาเนาะก็ต้องส่งออนไลน์กันไปนะคะ
แสดงว่าแม่ตันยาว
ก็ติดต่อได้ จ้ะ ยาวแน่อยู่ค่ะแม่
ย่างใส่กล่อง
ได้กินแล้วเนาะโอ้ กัดได้บ่ล่ะลูก
จ้ายังแขวบอง โอ้หนักม่วนนี่
<laughs> โอ้ย มันก็เป็น
บ่แล้วมันขี้ดิน
บ่ทันได้สั่นออกบ่ทันได้สั่นขี้ดินออก ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ งามๆแบบนี้ ขนขนขนบัดตานี้ค่ำแล้วค่ำแล้วขนขน
หนักก็อย่าเอาหลาย
จากสวนพอสง่านาโพ ยังมีบริการนะคะผู้ใดอยากมาชมสวนโทรหาแม่สมหมายเด้อค่ะเด้อนี่ อันน้องทิวสิรับสาย ต้องบอกว่าปูอยู่บ่ <laughs> อย่าว่าพ่อใหญ่สง่าอยู่บ่ <laughs> น้องทิวสิบ่รู้จัก
ปูน้องทิวอยู่บ่ค่ะบ่
ต้องว่าปูอยู่บ่ลูกปูน้องทิวอยู่บ่ จ้ะ พูน จ้ะแม่คะขอบคุณหลายๆค่ะแม่คะค่ะสวัสดีค่ะจ้ะ
ค่ะ แม่เพิ่นโทรมาแม่เพิ่นสิมารับเมือ สวนยาง
จ้ะ
มื้ออื่นไปโรงเรียน
นี่บ่
แม่น
<laughs>